สบายดีป่าลุง มาพ้อกับช่องน้องแคน น้องโดนัทมาแล้วพุ่น แล่น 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 แล่นแล้ว แล่น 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 ข้อยแล่นไวกว่าเจ้าเด้ เอาแล่น แล่น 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 น้องนัน น้องอ้ายกับอ้ายน้องแคน กับแม่น้องแคนตึก ไปขุด หาเลาะขุด ขุดกบขุดเขียด ขุดกะปอกกะปู ระวังควายชน แล่น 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 แล่นแล้ว แล่น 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 มากับโดนัท แล่น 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 ตอนนี้หากะ 7 โมง 49 นาทีไปเลย หาเลาะขุด จะกินข้าวแล้วเรียบร้อย จะมาหาเลาะขุดเขียด ขุดกบ ไป ไป มา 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 ไปแล่น แล่น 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 เออ แล่น ได้กบบ่ แล่น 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 บักหำ บักหำนัด น้องโดนัทตัวนี้
แม่นอีหลี
มีเขียดบ่
เขียด เขียดเขาบ่ใหญ่
ตัวนี้น้อยเนี่ย
ลูกมัน
ไปเบิ่งกบ แล้วก็โตใหญ่บ่จักนะ
เหนียวกบ
โอ้
ขณะใช้นะกบ
คือเขียด
เขียด
โอ้ย แล้วก็ หรือว่ายังบ่ทางเทิงกบ
ทางเขียดนี่บ่จัก
เฮ้ยอันยังน่ะว่าเขียดเต็มคม
อุ้ยอุ้ย
เขียดเต้นคมปะลุง อ้าวลั่นลั่นลั่น
เอาไปน้องนั้น เฮ้ ได้แล้ว ไปเบิ่งไปเยี่ยงเลย
ไปเบิ่งน้ำ
ได้แล้วได้แล้วเบิ่ง
อ้ายไปเบิ่งน้ำอ้ายนกแคนอยู่ปะลุงเลย ไปตาหมวด
จกเอาแม่น้องนั้นนี่เขียดเต็มคุ้มอยู่นี่
ป้าเต็มคุม
หักแข้งอยู่เด้อ
หักขาเด้อ
เอาไปใส่ชักอะไรจักโตได้สอง
นี่ปลาลุง
อ้าวจะไปเลย
เจาะ
ได้สามโตเลยปะลุงเลย
เจาะ
มีแต่โตใหญ่ๆป้าโตบักใหญ่หนึ่ง
เอา นี่ปลาลุงสี่ตัวแล้ว
ได้สี่โตคุมเดียว
ปะลุงเลย
ยังบ่ทันเบิดบ่เจ้าปลาลุง ยังอยู่ปลาลุงยังเต็มอาญะอยู่ปลาลุงไงนี่
ป้าได้หาโตเลยปะลุงเลย เอาปิ้งเขียดให้น้องโดนัทกินได้
ไปหา
ยังหลายอยู่ปลาลุงเลย ว้าปลาลุงตัวนี้ตัวบักใหญ่ปลาลุงเลย
ป้า มีแต่โตบักใหญ่ปะลุงเลย
นี่ตรงนั้น โอเค
ขังลงไปเป็นน้ำใสๆปลาลุงเด้นี่ปลาลุงนี่ตัวหนึ่งปลาลุง
นี่แต่ตัวนี้ใหญ่
ผู้เดียวเลย
แต่ตัวบักหลายปะลุงเลย
ได้อีกเลยปลาลุง
จักโตเลย
โอ้จักโตเลย
เจ็ดโตเลยปลาลุง
นั่ง
ป้าผู้
ยังหลายอยู่ปลาลุงเลย
นี่โอเค
ป้า
ได้เจ็ดโต ผู้เดียวแปดโต
แปดโต ยังอยู่ปลาลุงเลย
ดูเวทหรือเปล่า งูเดียวได้ตั้งบักหลาย
เพิ่นว่ากบ มันเขียดเพิ่นเขาไปอยู่
ก็เดียวว่ากบเนาะ แล้วแหละมันเป็นหน้าบ่แล้ว
เห็นไหมน้องเพชร
บ่แล้วบ่แม่นกบบ่แล้ว
สบายดีป่ะลุงไรกับพาลูกมาขุดกบแต่เช้าเลย
ตัวใหญ่ปลาลุงเลย นี่ปลาลุงตัวใหญ่ปลาลุงได้อีก
ป้า ตัวบักใหญ่
เขียดป่ะลุง
เขียดหน้าบ่
เขียดอีโม่
เขียดอีมุ
เขียดจะนา ไปจักโตเลยแปดเก้าเลย แปดเก้าโต
มันเอาลงไปบ่นะ
มันแบบว่ามันลงไปอันเขาหูเด้
เบิดแล้วปลาลุงน้ำใสๆ
ได้เก้าโต
ไปหาเบิ่งดูจักว่ามีกบนำบ่จักอยู่นี่
มันเห็นน้ำเปียกๆปลาลุงเลย ทางเบิ้ง
ทางเบิ่งน้องนั้นทางเบิ่ง
เออใส่ เขาไปโฮมกันนะ
คือว่าแถวกกเสือกนี่คือว่าหูมันปักหลาย
สุดเลย
บ่มีครับ
เราเรียนเราไปบอกมันมีคุยหลาย
คุยกับปูมีบ่
อีแม่เอาแล้ว อีแม่เอาแล้วน่ะว่าแล้วอีแม่เอา เบิ้ลแล้วมากยัง
มาดูสิมาดูไม่แง่นั่นแง่เบิ่ง ประมาณนั้น
อันนี้ได้อจ้ะ พระเจ้าบ่มี นี่ก็แม่นได้นี่อาจินะ ถูกนี่เขียดอยู่นี่ เสียมไปมีอันเดียวไปดูไหม คือว่ามีสองอันบอก อันหนึ่งจะกันไปใช้
มันจะมีกบ
เบิ่งดู อ้าวคู่พี่ออกใครจะมาทางเบิ่งนี่นี่ คู่ใจบักจีนะ
ที่สุดเลย มาดูนะ
บ่มีนะอำ
มาดู
เดี๋ยวเอาก่อนนะฮะหาเงตัวนี้ก่อน
นะมาดูแง่เห็น มีเกี่ยงเนี่ยเอามาดู
โอ้ยบ่มีซ้ำ อันนี้นุ่ยบอก ไอ้ นวดสิ
นี่
นี่เด้อจ้ะ ไอจีน่า นี่ เจ้าเบิ่งแล้วนี่นะ
นี่ได้เสีย
นี่
ไปในอีนี่
ได้เขีย
อุ้ยสองโตสามโตเอาน้องน้ำ
ทองสามโต
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่หักขาก่อนหักขาก่อนมันเต้นไป นี่นั่นยกมือลง
บ่มี
เออ
หมดแล้ว นี่เด้นี่
มี
ปลากินเกี้ยงนึง
ไปเอาไปเขา เออหูมันอยู่นี่มันเข้าหู
ให้อ้ายมาขุด นี่แม่มีอยู่
เขานั่นน่ะ
น้องนัด โอ้โห แหย่เบิ่งดู จักว่ามีกบบ่จัก
มีอยู่แล้ว เขียดมันสิเข้าให้อ้ายขุด มันอ่อน
ป้า คือดินเปียกแท้
มีน้ำเหนียวมันบ่ ถ้ามีกบมีเขียดมันสิมี
ถ้าให้อ้ายขุดมา มีบ่ เบิ่งดู อ้ายสิทางเบิ่ง เจ้าเอาไปหักมันเฮ็ดหยัง นี่
ลูกไม่จกได้
จกอันนี้
เนี่ย แม่ก็อันนี้ มันก็สิมีเลยนะ
เปียกไปเสียงหนึ่งมือ
มันดินชุ่ม ป้าเลิกกะลีหรอ
ขุดสระก็บ่เห็นไว ขุดสระยังบ่เทิง มันขุด
โอ้ มีกะปู มีแต่กะปู
โอ้ มันน่ะเลี้ยงไม่นั้น
ได้กะปูแม่เอ้ย กะเดียวว่าสิได้กบเขียด น้องแคนเอาได้อีกะปู ลาดีเด้อป้าลุง ฝากเบิ่งฝากชมช่องน้องแคน ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องแคนแหน่เด้อป้าลุง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี